สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เช้าวัน ใหม่นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ค่ะ เดือน ตุลาคม สองห้าหกหก ค่ะ นี่ค่ะ เช้านี้อากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ หมอกน้ำค้าง หมอกเต็มเลยค่ะ แล้วก็น้ำค้างดวงอาทิตย์สวยมาก นี่ค่ะ รอบขอบสระนี่เรามา มาถ่ายที่มุมสระค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ จาก เอ่อ ท้องฟ้าส่องแสงสว่างลงมาถึง สระน้ำเรากลายเป็นดวงอาทิตย์สองดวงเลยเห็นไหมคะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆ เราตื่นมาเราก็เจอ แต่ละวันแตกต่างกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ความสุขจริงๆเลยเห็นไหมคะ บ้านสวนเรา อยู่นู้นค่ะ นี่ค่ะ บ้านน้องสาว อันนี้บ้านพี่เตียมค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยบ้านของเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ หมอก นะคะ พาชม เนี่ยค่ะ ดูต้นข้าวสิคะ สวยมาก ต้นข้าวกำลังออกรวงค่ะ นี่ค่ะ ลมหนาวมาแล้ว นี่ค่ะ น้อง ข้าวตั้งท้อง น้องออกรวงเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวงามมากๆ ดูสิคะ โอ้โห สวยจริงๆเลย นี่ค่ะ โอ้โห ข้าวสุดยอดสวยอะ นี่ค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ หมอก โอ้โห นู่นนะคะ ที่เป็นขาวๆ เขาอาจจะมีหมอก คือมีหมอกตั้งแต่เช้ามืดแล้วค่ะ ตั้งแต่ตีห้า ตื่นสายในวันนี้ ก็เลย หมอกก็เลยจางๆไปแล้วค่ะ นะคะ รถวิ่ง โอ้ย สวยจังเลยค่ะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ค่ะ โอ้โห สุดยอด เห็นไหมคะ บ้านสวนทรงรักอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติรอบ คือไม่มีสิ่งใดมา ขัดขวางเราได้เลยจริงๆค่ะ มันสุดยอดธรรมชาติ นี่ค่ะ อู้ อุ๊บ ค่ะ นี่ค่ะ ให้คุณเชนตัดหญ้าให้เห็นไหมคะ เนี่ยหญ้าตัดสะอาดหมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มี รอบขอบสระเราเนี่ย ไม่มีหญ้าแล้ว เหลือแต่ ความเกลี้ยง <laughs> เหลือแต่ความสะอาดสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ต้นอินทผลัมหน่อเต็มไปหมด สูงมากค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าว ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยซูมให้ชม ข้าวสวยงามมากเห็นไหมคะ โอ้ย สวยจริงๆ ออกรวงได้สวยมากสม่ำเสมอแล้ว โอ้ สวยค่ะ สวยจริงๆค่ะ อุ้ย กล้วยน้อยบ้านสวน ออกเครือเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ที่ให้ชมไปเมื่อ สามวันที่แล้วนี่ค่ะ นี่น้องออกลูกแล้วค่ะ โอ้โห ให้ได้ทานจริงๆนะเนี่ย ซูมให้เห็นนะคะ นี่ ให้เราได้ทานจริงๆเลย ดู โอ้โห น่ารักมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกี่ลูกคะ หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าลูกค่ะ อันนี้มีหก อันนี้มีสาม โอเค มีเก้าลูก ดูหน่อค่ะ ดูต้นเขาสิคะเนี่ย แบบเนี้ย โอ้โห สุดยอด อู้ ตื่นเต้น กล้วยบ้านสวน อือหือ โตโตนะลูกนะ แล้วก็คุณแม่จะได้ทาน นะคะ สวยมาก ดูสิคะ เนี่ย ท่ามกลางหมอกเห็นไหมคะ โอ้ย ดวงอาทิตย์ยอดสวย เนี่ยค่ะ ว้าว เนี่ยค่ะ พาชม ธรรมชาตินี่ค่ะ โอ้ ข้าว สวยจริงๆ ชอบอ่ะ อืม เนี่ยค่ะ อู้ ออกจันแล้วลูกเก่งมาก นี่ค่ะ ออกจันแล้วค่ะมะพร้าวเรา นี่ เป็นปีเป็นจันแรก เป็นหน่อเอ่อเครือแรกเลย ทลายแรกของต้น ตั้งแต่ปลูกมา ต้นนี้เขาใหญ่มากใหญ่แล้วก็สวยดูดูต้นแล้วสิคะ มีต้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในในสวน บ้านสวนทรงรัก มีต้นนี้ต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะ มะพร้าวเราเป็นพันธุ์แม่กลองทั้งหมด เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์แม่กลองทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ สะอาดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณเชียนตัดให้สะอาดหมดแล้ว นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ก็ออกจันแล้ว นี่ค่ะ มะพร้าวเรา นี่ค่ะ มะพร้าวเราตั้งแต่มี ตั้งแต่ให้พี่เบิ้ม ใบของเขาจะไม่เน่าอีกเลยค่ะ เพราะว่า เออเห็นไหมคะ ยอดยอดเขาเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเขียวหมด ปกติเนี่ย ใบของเขาจะเป็นแบบนี้กันทุกอัน เพราะว่า แมลงกัดกิน พอเขานั่นมาก็เป็นสี ส้ม เอ้ยสีเหลือง แล้วก็หักหมดเลยค่ะ เนี่ยตั้งแต่เราฉีดพี่เบิ้มเนี่ยสุดยอดมาก นี่น้องออก ทลายอีกแล้วค่ะนี่ค่ะออกจัน นี่ค่ะ อันนี้ทานได้แล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวเก็บ ออกจันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นนี้ก็ใหญ่ต้นนี้ก็อ้วนค่ะ ต้นนี้ต้นที่สองที่ต้นเขาอ้วนดี อวบดีค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยเขียวแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยเหลืองแล้วค่ะ นี่ส่วนต้นนี้น่ารัก เขาโตตั้งแต่เขาออกเครือมากที่สุดออกทลายมากที่สุด เป็นต้นเดียวค่ะ เขาจะออกทลายมากๆแล้วให้เราได้ทานสามปีครึ่งเขาออก จันทร์เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ทาน ทุกปี ปีนี้ปีที่สองแล้วค่ะ เขาออกเร็วมากต้นนี้ ต้นเขาเนี่ยแค่นี้ค่ะ เขาไม่ใหญ่ แต่เขาแบบ สมบูรณ์มากต้นนี้ค่ะ สมบูรณ์มากเลย เห็นไหมคะจันทร์เขาเนี่ย เนี่ย ออกจันทร์ตลอด เนี่ยค่ะนี่ก็ จันทร์เห็นไหมคะ นี่ก็จันทร์มีอีกไหมอ่ะ อ๋อมี มีออกเพิ่มมาอีกสอง นี่ค่ะ ติดติดติดนะลูกนะดกดกนะ คงจะไม่มีแมลงมากัดกินแล้วค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะแค่เนี้ยคือด้วงเนี่ยเขาจะลงไปเขาจะกินหมดเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ เขาจะแล้วทีนี้เราใส่พี่เบิ้มไปก็โอเคแล้วค่ะตอนนี้นี่เห็นไหมหลุดแล้ว เนี่ยค่ะ ไม่สมบูรณ์เลย ตอนนี้เราใส่พี่เบิ้มก็โอเคมากนี่ค่ะอู้ เห็นไหมคะ เนี่ย ตายหมดเลยค่ะ ก็ ขอบคุณ อาจารย์หน่อยที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆนี่ค่ะอีกจานหนึ่งโอ้นี่ไงดกนะลูก ดกนะ นั่นน่ะมีอีกจานหนึ่งโอ้เห็นไหม ผึ้งค่ะ ไม่ใช่ผึ้งต่อ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เน่าตายหมดเลยค่ะนี่ ด้วงมันกินหมด โอเค นี่ค่ะแล้วก็ต้นนี้ก็อ้วนค่ะ ต้นนี้อ้วนมากเนี่ยอ้วนเหมือนกัน อวบอัน นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะพาชม ส่วนต้นนี้ก็ เป็นต้นมะพร้าวกะทินะคะนี่ค่ะตรงนี้ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิทั้งหมดเรามีสี่ต้น มีต้นนี้แล้วก็ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ แล้วก็ ข้างหน้าบ้านอีก เอ้าหมามายังไงนี่ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย มายังไง ไปเลยมาทางไหนไปทางนั้น โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะอย่าลืมติดตามชม กดรับ ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ